โรงเรียน ขึ้นโรงเรียนสายมาก ชมบรรยากาศเยอะมันก็เลยหักลงมานะคะ กิ่งหว้านั่นไง ตัดตากแดดด้วยก็เลยรีบมาเข้าร่มนะคะ ตัดซ้อน ไข่ผีเสื้อฟักเป็นตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนก็จะฟักเป็นดักแด้เสร็จแล้วก็เป็น พี่ ลงมาถางหญ้านาแล้วก็ ตัดกิ่งหว้านะคะ กิ่งหว้าหักลงนา ติด ลงทับข้าวตรงนั้น บรรยากาศก็สวยงามนะคะ นั่ง ลงมาถางหญ้านาแล้วก็ ตัดกิ่งหว้านะคะ กิ่งหว้าหักลงนา วันนี้ตัดกิ่งไม้หักลงเสนานะคะ ต้นหว้า มันหนักเถาวัลย์เนาะตอนฝนตก น้ำเยอะมันก็เลย หักลงมานะคะ กิ่งหว้านั่นไง ตัดตากแดดด้วยก็เลยรีบมาเข้าร่มนะคะ ตัดเยอะมันก็เลย หักลงมานะคะ กิ่งหว้านั่นไง ตัดตากแดดด้วยก็เลยรีบมาเข้าร่มนะคะ ตัดกันนะคะผีเสื้อก็บินว่อนเลยนะคะเนาะ ขวักไขว่กันไปมา หาไข่สยอด รอฝนเห็นไหมดินแห้ง ลงทับข้าวตรงนั้น บรรยากาศก็สวยงามนะคะ นั่ง รอฝนเห็นไหมดินแห้งเลย ตกแต่ไม่อยู่น้ำเพราะว่ามันนานตกมันก็แห้งเลยเนาะพอตกมา ต้องตกติดติด กัน 3-4 วัน จ้าจ้าจ้า พักลมก่อนร้อนมากเลย ข้าวออกบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็มีหญ้านะคะ เป็นหย่อมๆนะจ๊ะ กันนะคะผีเสื้อก็บินว่อนเลยนะคะเนาะ ขวักไขว่กันไปมา หาไข่สยอดผีเสื้อนะคะ วงจรชีวิตผีเสื้อ ดีจังเลยอุ้ยได้นั่งชมวิว วันนี้ตัดกิ่งไม้หักลงเสนานะคะ ต้นหว้า มันหนักเถาวัลย์เนาะตอนฝนตก น้ำไม้อ่อนๆแล้วมันก็จะ กัดกินยอดไม้อ่อนนะคะ ตัวเลดโรงเรียน ขึ้นโรงเรียนสายมาก ชมบรรยากาศนอน ไข่ผีเสื้อฟักเป็นตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนก็จะฟักเป็นดักแด้เสร็จแล้วก็เป็น พี่ วันนี้ตัดกิ่งไม้หักลงเสนานะคะ ต้นหว้า มันหนักเถาวัลย์เนาะตอนฝนตก น้ำแล้วและน้ำถึงจะขัง ตกแรงๆด้วย เสียง พาเยอะมันก็เลย หักลงมานะคะ กิ่งหว้านั่นไง ตัดตากแดดด้วยก็เลยรีบมาเข้าร่มนะคะ ตัดกันนะคะผีเสื้อก็บินว่อนเลยนะคะนั่น ขวักไขว่กันไปมา หาไข่ใส่ยอดไม้อ่อนๆแล้วมันก็จะ กัดกินยอดไม้อ่อนนะคะ ตัวนี้ ลงทับข้าวตรงนั้น บรรยากาศก็สวยงามนะคะ นั่งจ้าจ้าจ้า เยอะมันก็เลย หักลงมานะคะ กิ่งหว้านั่นไง ตัดตากแดดด้วยก็เลยรีบมาเข้าร่มนะคะ ตัด รอฝนเห็นไหมดินแห้งเลย ตกแต่ไม่อยู่น้ำเพราะว่ามันนานตกมันก็แห้งเลยเนาะพอตกมา ต้องตกติดติด กัน 3-4 วันพักร่มก่อนร้อนมากเลย ข้าวออกบ้างไม่ออกบ้างแล้วก็มีหญ้านะคะ เป็นหย่อมๆนะจ๊ะ เยอะมันก็เลย หักลงมานะคะ กิ่งหว้านั่นไง ตัดตากแดดด้วยก็เลยรีบมาเข้าร่มนะคะ ตัดแล้วและน้ำถึงจะขัง ตกแรงๆด้วย เสียง พาไม้อ่อนๆแล้วมันก็จะ กัดกินยอดไม้อ่อนนะคะ ตัวนั้นจ้าจ้าจ้า ไม้อ่อนๆแล้วมันก็จะ กัดกินยอดไม้อ่อนนะคะ ตัวนั้นกันนะคะผีเสื้อก็บินว่อนเลยนะคะนั่น ขวักไขว่กันไปมา หาไข่ใส่ยอดเลดโรงเรียน ขึ้นโรงเรียนสายมาก ชมบรรยากาศเยอะมันก็เลย หักลงมานะคะ กิ่งหว้านั่นไง ตัดตากแดดด้วยก็เลยรีบมาเข้าร่มนะคะ ตัด จ้าจ้าจ้า ลงทับข้าวตรงนั้น บรรยากาศก็สวยงามนะคะ นั่ง ลงมาถางหญ้านาแล้วก็ ตัดกิ่งหว้านะคะ กิ่งหว้าหักลงนา แล้วและน้ำถึงจะขัง ตกแรงๆด้วย เสียง พา วันนี้ตัดกิ่งไม้หักลงเสนานะคะ ต้นว่า มันหนักเถาวัลย์เนาะตอนฝนตก น้ำไม้อ่อนๆแล้วมันก็จะ กัดกินยอดไม้อ่อนนะคะ ตัว ลงมาถางหญ้านาแล้วก็ ตัดกิ่งหว้านะคะ กิ่งหว้าหักลงนา รอฝนเห็นไหมดินแห้งพักลมก่อนร้อนมากเลย ข้าวออกบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็มีหญ้านะคะ เป็นหย่อมๆนะจ๊ะ วันนี้ตัดกิ่งไม้หักลงเสนานะคะ ต้นว่า มันหนักเถาวัลย์เนาะตอนฝนตก น้ำจ้าจ้าจ้า เลทโรงเรียน ขึ้นโรงเรียนสายมาก ชมบรรยากาศพักลมก่อนร้อนมากเลย ข้าวออกบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็มีหญ้านะคะ เป็นหย่อมๆนะจ๊ะ เลทโรงเรียน ขึ้นโรงเรียนสายมาก ชมบรรยากาศแห้งเลย ตกแต่ไม่อยู่น้ำ เพราะว่ามันนานตกมันก็แห้งเลยเนาะพอตกมา ต้องตกติดๆกัน 3-4 วันแห้งเลย ตกแต่ไม่อยู่น้ำ เพราะว่ามันนานตกมันก็แห้งเลยเนาะพอตกมา ต้องตกติดๆกัน 3-4 วันผีเสื้อนะคะ วงจรชีวิตผีเสื้อ ดีจังเลยได้นั่งชมวิว ติดลงทับข้าวตรงนั้น บรรยากาศก็สวยงามนะคะ นั่งผีเสื้อนะคะ วงจรชีวิตผีเสื้อ ดีจังเลยได้นั่งชมวิว นอน ไข่ผีเสื้อฟักเป็นตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนก็จะฟักเป็นดักแด้เสร็จแล้วก็เป็น พี่ ลงทับข้าวตรงนั้น บรรยากาศก็สวยงามนะคะ นั่ง ลงมาถางหญ้านาแล้วก็ ตัดกิ่งหว้านะคะ กิ่งหว้าหักลงนา เลทโรงเรียน ขึ้นโรงเรียนสายมาก ชมบรรยากาศตอน ไข่ผีเสื้อฟักเป็นตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนก็จะฟักเป็นดักแด้เสร็จแล้วก็เป็น พี่ ลงมาถางหญ้านาแล้วก็ ตัดกิ่งหว้านะคะ กิ่งหว้าหักลงนา รอฝนเห็นไหมดินแห้ง ลงมาถางหญ้านาแล้วก็ ตัดกิ่งหว้านะคะ กิ่งหว้าหักลงนา พักร่มก่อนร้อนมากเลย ข้าวออกบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็มีหญ้านะคะ